เป็นเรื่องจนได้ภาพหลุดเวียร์กับสาวผมสั้นร้านอาหารปรี่แจง หลังจากมีประเด็นภาพหลุดของพระเอกหนุ่มมูฟออนไวอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศ ที่ควงสาวหมวยผมสั้นไปรับประทานอาหารในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งหลายคนมองว่าอาจเป็นหวานใจคนใหม่ของนักแสดงหนุ่มหรือไม่นั้น นอกจากประเด็นนี้แล้วก็มีบางคนสงสัยว่าทำไมถึงมีภาพหลุดออกมาได้ เพราะว่านักแสดงหนุ่มอาจไม่อนุญาตให้นำภาพส่วนตัวออกสู่สาธารณชน ล่าสุดร้านอาหารดังที่หนุ่มเวียร์และสาวรายนี้รวมทั้งก๊วนเพื่อนสนิทไปใช้บริการ และได้ลงภาพเซตที่เป็นข่าวในหน้าเพจของตนเพื่อขอบคุณพระเอกดังที่มาใช้บริการ ได้ออกมาชี้แจงถึงกระแสที่เกิดขึ้นว่า เรื่องราวส่วนตัวขอให้รอฟังคำสัมภาษณ์จากคุณเวียร์นะคะ แฟนคลับทุกคน ทางร้านอยากจะขอชี้แจงเรื่องภาพทั้งหมดที่ลงในเพจร้าน คือมีความรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ดาราแถวหน้าระดับพระเอกได้มาแวะเที่ยวชม และทานเมลอนก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นที่ร้านซึ่งอยู่ห่างไกลจากอำเภอเมืองหลายสิบกิโลมาก เป็นอำเภอเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ยังไม่เป็นที่รู้จักต่อนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นัก ซึ่งการที่คุณเวียร์ คุณนัทและทีมงานมาครั้งนี้ถือเป็นการช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวสำหรับที่นี่อย่างมากค่ะ และขอขอบพระคุณที่อนุญาตให้ทางพี่ได้ถ่ายรูปอย่างใกล้ชิด และให้ความเป็นกันเองมากๆ และทุกคนที่นี่ก็มีความชื่นชมและปลาบปลื้มที่ครั้งหนึ่งมีซุปตาร์ได้มาที่อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี และยังได้มาทานก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นในฟาร์มเล็กๆแห่งนี้